เม็ดเดียว เสียว ทั้งคืน บาลานซ์เอ็กนวัตกรรมอาหารเสริมสำหรับท่านชาย ปลอดภัย อัดแน่นด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถั่งเช่า ไวอาก้าแห่งเทือกเขาหิมาลัย ช่วยขยายหลอดเลือด เสริมสร้างฮอร์โมนเพศชายให้มากขึ้น เพิ่มโอกาสการมีบุตร โสมเกาหลี ลดอาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศ เห็ดหลินจือ ยาจีนชั้นสูงฉายาเทพเจ้าแห่งชีวิต มีฤทธิ์เสริมระบบภูมิคุ้มกันร่างกาย ลดความดันโลหิต โกจิเบอร์รี่ เพิ่มฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน กระชายดำ สมุนไพรอีกชนิด มีสรรพคุณช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ ทำให้ท่านชายฟิตปั๋ง เพิ่มประสิทธิภาพ เพิ่มขนาดแข็งตัวได้เต็มที่ ให้คุณอื่นได้ดั่งใจ ตอกย้ำความมั่นใจด้วยรีวิวจากผู้ใช้จริง
เมื่อเราทานเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนาดของน้องชายนะครับ ที่มันใหญ่โตขึ้นนะฮะทำให้น้องชายของเรานะครับ ตื่นตัวได้เต็มที่ดีกว่าเดิมด้วยครับ
ทานหนึ่งเม็ดก่อนไปปฏิบัติ สามสิบ นาทีนะครับ มันจะช่วยทำให้คุณมั่นใจมากยิ่งขึ้น ทำให้ตรงนั้นแข็งตัวได้ดียิ่งขึ้น และการมีเพศสัมพันธ์ทำให้ตรงนั้นมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับ
สำหรับท่านใดที่มีปัญหาน้องชายไม่แข็งเบิ้ลรอบไม่ไหวหลังเร็วแตกไวผมแนะนำเลยครับ Balance X นะครับสุดยอดยาหำแข็งแห่งปีกินหนึ่งเม็ดเย็ดคางเหลืองแน่นอนครับ
ใช้ดีมากแม่ขอบอกว่าแม่เยี่ยมค่ะชอบเยี่ยมแล้วผัวก็เย็ดมันมากค่ะได้ทานตัวนี้ไปค่ะ
ผ่านมาตรฐานการรับรองจากอย.ฟิตปังด้วยโปรโมชั่นพิเศษจากราคาปกติ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ลดเหลือเพียง หกร้อยเก้าสิบ บาท ฟิตต่อเนื่องวันนี้ซื้อ สอง กล่องแถมฟรีอีก หนึ่ง กล่อง จัดส่งฟรีทั่วประเทศและบริการเก็บเงินปลายทาง